สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ B Autohaus สาขาบางนานะคะ กับงาน The New 911 Carrera Weekend นะคะ ซึ่งงานจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะคะ ส่วนจะมีรถอะไรกันบ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ภายในงานมีให้ชมทุกรุ่นทุกสี Carrera Carrera S Carrera T Targa และ Turbo S ไฮไลท์ของงานวันนี้นะคะ นั่นก็คือ 92.2 Facelift นะคะ ซึ่งในงานมีมาให้ชมด้วยกันถึง 2 คันค่ะมาเริ่มกันที่คันนี้นะคะ คันนี้มาพร้อมสี Jet Black Metallic ค่ะ ภายในจะเป็น Two Tone Black Bordeaux Red นะคะ มีความพิเศษคือใส่ชุดแต่ง Aero Kit มาด้วย ซึ่งจะทำให้ตัวรถมีความดุดันมากขึ้นค่ะ และมาต่อกันที่คันนี้นะคะ คันนี้มาพร้อมสีพิเศษใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นสี shade Green Metallic ค่ะ ซึ่งเวลาออกแดดอะค่ะ จะทำให้ตัวรถอะดูสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนภายในนะคะมาพร้อมกับ Club Leather Black and Classic Cognac นะคะ ซึ่งจะทำให้ภายในรถอะค่ะมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จองรถ 911 Carrera ภายในงานนะคะ รับเพิ่ม warranty 4 ปี พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%และเลือกรับกล่องเพิ่มแรงม้า techart Power Kit หรือท่อ Akrapovic มูลค่ากว่า 250,000 บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังลุ้นรับทริปในฝันมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทค่ะ วันที่ 1 ค่ะ ตั๋วเครื่องบิน Business Class ไปกับประเทศเยอรมนี พร้อมบัตรเข้าชม Porsche Museum รางวัลที่ 2 นะคะ Private Trip ล่องเรือยอชต์ชมทะเลภูเก็ต และรางวัลที่ 3 นะคะ Private Trip ล่องเรือยอชต์ชมทะเลที่พัทยาค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการนำรถคันเดิมมาเปลี่ยนเป็น New Carrera นะคะ สามารถนำมาซื้อขาย turn จาก C Certify พร้อมตีราคาให้ในงานนี้เลยค่ะ ท่านใดนะคะที่เข้าร่วมงานรับทันที Complimentary Voucher จาก Auto Essence ค่ะ มางานเดียวชมได้ทุกรุ่นทุกสี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้เท่านั้น แล้วพบกันนะคะ